สวัสดีครับผม JumboHGuitarFire ครับผม นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับมือใหม่นะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับในการปรับเอฟเฟกต์เสียงโซโล่นะครับในสไตล์ของ JumboHGuitarFire แล้วกันนะครับโอเคเริ่มแรกแล้วกันนะครับวันนี้เราใช้โหมดอะไรเอ่ยนะครับดูที่ System นะครับเราใช้เป็น Line and Phone นะครับโอเคครับผมกดที่เอฟเฟกต์นะครับหลังจากนั้นนะครับนะให้พี่ๆน้องๆเนี่ยนะครับกดปิดให้หมดก่อนครับ Delay Reverb ปิดให้หมดก่อนเลยนะครับ นะครับ หมุนตรงนี้นะครับ อะไรที่มันเปิดอยู่นะครับที่เราไม่ต้องการมันนะครับปิดให้หมดก่อนเหลือเพียงแค่ Noise Gate กับ หัวแอมนะครับข้างหน้าก็ปิดหมดเลยไม่ได้ใส่เลยนะครับ เห็นไหมครับ Effect 1 Com OD เนี่ยครับไม่ได้ใส่เลยนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาที่นี่เลยครับ หัวแอมนะครับเอาไปอย่างไวๆเลยวันนี้เราเลือกกันที่ Power Drive นะครับ Power Drive นะครับ gain เนี่ยผมปรับ gain ผมเป็นคนเล่น gain แบบไม่เยอะมากนะครับกับปรับแค่ 47 นะครับก็เอาให้มันแบบว่า ตามสไตล์คุณก็ได้นะ <laughs> ผมจะปรับเอา50ก็ได้แล้วแต่นะครับโอเค T-Com ผมก็ไม่ได้ไปปรับอะไรมันนะครับนะเลเวลก็อัดกันได้ตาม เขาเรียกว่าตามที่เล่นจริงแล้วกันนะครับบางคนเนี่ยปรับเอฟเฟกต์เนี่ยทำไมปรับอยู่บ้านแล้วมันดีจังทำไมพอไปถึงหน้างานมันจมหรือมัน ไม่ได้ดั่งใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลเวลนี่สำคัญมากๆนะครับเนี่ยเลเวลตรงนี้ก็สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องปรับตามที่คุณเล่นเลยนะครับคุณเล่นดังขนาดไหนนะครับเลเวลตรงนี้นะครับ อัดตามนั้นเลยอัดตามจริงนะครับนะเพราะว่าอะไรเวลาสมมติผมให้คุณดูเวลาคุณเบาเลเวลลงมาทุกอย่างมันจะลดลง นะครับ เห็นไหมครับเสียงทุกอย่างมันจะลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะคุณต้องอัดเลเวลให้มันแบบว่า ให้ถึงขีดที่คุณแบบ คุณเอาไปเล่นจริงก่อนนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะออกหมดนี่นะครับนี่คือจุดบอดอีกจุดหนึ่งนะครับของมือใหม่ๆนะครับที่ว่าอยากปรับเอฟเฟกต์แล้วนะแต่ว่าปรับที่บ้านเนี่ยโคตรดีเลยพี่แต่ว่าเวลาไปหน้างานมันไม่ได้เรื่องเลยอะไรเงี้ยนะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะจริงๆแล้วมีหลายๆปัจจัยนะครับนะที่ทำให้แบบ sound มันเปลี่ยนไปนะครับอ่ะโอเคต่อมา EQ นะครับ EQ นี่ผมก็จะเน้นแบบว่ากลางๆหน่อยนะครับแฟลตๆกลางๆไม่บวมมากไม่เบลอร์มากไม่เบสก็ นะครับเอาให้มันออกแบบชัดๆจะเป็นเม็ดๆเป็นโน้ต นะครับนะจะเพิ่ม presence อีกก็ได้หรือจะเพิ่มเสียงแหลมเข้าไปอีกก็ได้ นะครับแค่ใส่แตกแอมอย่างเดียวก็เล่นผิวแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นกีตาร์นี่ก็สำคัญด้วยกีตาร์ต้องดีก่อนด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่จะปรับอย่างนี้ได้จะเล่นพิ้วๆได้เนี่ยนะกีตาร์มันต้องส่งให้ด้วยนะครับถ้ากีตาร์ไม่ส่งเนี่ยมันก็เล่นยากเหมือนกันนะครับนะกีตาร์ต้องดีต้อง set up ให้ได้ก่อนนะครับอ่ะ โอเคครับเสียงโซโล่ผมก็จะประมาณนี้ถ้าคุณเปิดเสียงแหลมมาเนี่ยมันก็จะแบบว่า มันก็จะแหลมแบบ มันก็จะแหลมไปหน่อยอ่ะ นะครับมันก็จะแหลมปี๊ดๆไปหน่อยเวลาคุณออก PA อย่างเงี้ยนะครับ แน่นอนครับผมมือ mix ก็จะทำงานลำบากก็ต้องคัดแบบว่า เสียงแหลมกับย่าน low บางคนเนี่ยชอบเสียงแหลมกับย่าน low มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเนี่ยมันไปกวนกับเบสกับกระเดื่องนะครับนะมือ mix แน่นอนครับเขาก็ต้องตัดย่านเบสคุณลดลงมาแน่นอนครับไปถามได้เลยมือ mix นะครับกีตาร์บางคนเนี่ยถ้ามืออาชีพจริงๆเขาก็ปรับแฟลตไว้นะครับนะถ้ามือแบบมืออาชีพเล่นกันเลยนะ เขาก็ปรับแฟลตไว้เรื่องของคุณนะครับเพราะว่า sound เนี่ยมันอยู่ที่คุณแล้วว่าเป็นมืออาชีพหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็ control ง่าย ไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ที่การคุยกันระหว่างมือ mix กับมือกีตาร์นะครับตรงนี้ต้องคุยกันด้วยนะ บางคนผมเจอลูกศิษย์ผมหรือน้องๆเนี่ยหลายคนมากๆเลยที่แบบว่าเอ้ย พี่ผมปรับไปแล้วเนี่ยแล้วมือ mix เนี่ยเขาไปลดแหลมผมแล้วเขาไปลดเบสผมอะไรอย่างงี้อันนี้คือพูดจากประสบการณ์นะครับน้องๆเล่ามาให้ฟังเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนั้นไปเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องบางทีต้องคุยกันว่ากีตาร์จะหล่อหรือไม่หล่ออะไรเงี้ยจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับนะบางทีเนี่ยคุณปรับไปอย่างดีเลยเนี่ยเขาลดของคุณลงเนี่ยแห้งแก๊กเลยอย่างเงี้ย นะบางทีมันก็ต้องคุยกันนะเนาะ คนเราเนาะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมเคยเจอปรับไปที่บ้านอย่างดีเลย set sound อย่างดีเลยพอเล่นจริงปุ๊บโอ้โหไม่รู้มือ mix เมามาหรือเปล่าลดกีตาร์ลงฮวบไปเลย <laughs> นะครับก็เคยเจอนะครับทุกประสบการณ์นะครับแต่นี่ก็ ไม่เป็นไรนะมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วก็จดจำไว้นะครับนะไว้เป็นประสบการณ์ <laughs> โอเคเสียงโซโล่ก็จะประมาณนี้นะครับให้คุณลองดูนะครับถ้าเบสมันเยอะเกินไปก็ลดลงมา เห็นไหมพอลดลงมาจะแห้งเพิ่มไป เฮ้ยมีน้ำมีนวลแล้วเพิ่มไปอีก มาเริ่มมาแล้วเห็นไหมอันนี้คือต้องบอกก่อน set up กีตาร์ให้ดีก่อนนะ ครับประมาณนี้นะครับเสียงกลางก็ประมาณนี้หรือว่าจะเพิ่มขึ้นก็ได้ลองดูนะ คุณต้องลองหมุนดูด้วยนะบางทีนะครับนะมันไม่มีกฎตายตัวตรงนี้จะบอกว่าเอ้ยกลางสุดเลยเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้เป็นกฎตายตัวหรอกนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่มือเราก็ไม่เท่ากัน pick ที่ใช้ก็ไม่เหมือนกันสายแจ็คเอฟเฟกตู้แอมต่างๆกีตาร์ก็ยังไม่เหมือนกันเลยเพราะนั้น EQ ตรงเนี้ยจะให้เหมือนกัน 100% ไม่มีทาง แต่ทางเดียวที่จะทำให้คุณพอใจได้คือ เริ่มจากศูนย์ครับแล้วค่อยๆหมุนหมุนไปแล้วค่อยๆดีดไป เห็นไหม มันก็จะเจอย่านที่คุณชอบเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับนั้นหลายๆคนเนี่ยจะบอกว่าเอ้ยพี่ fix มาเลยเท่านี้เท่านี้มันไม่เหมือนกันครับน้อง เอาจริงๆครับผม fix ให้ได้นะครับอ่ะสมมุติว่าผม fix อย่างเงี้ยอ่ะสมมุตินะผม fix 50 50 30เลยเนี่ยพอคุณไปปรับปุ๊บเฮ้ยไม่ได้พี่ sound ไม่ได้ อ่ะมาโทษผมอีกว่าผมแนะนำไม่ดีถูกป่ะผมเคยเจอครับประสบการณ์เหล่านี้ก็เลยมาแชร์ให้ฟังกันเพราะฉะนั้น คุณต้องลองหมุนนะครับต้องลองหมุนผมแนะนำได้แบบวิธีเดียวเลยคือคุณต้องทดลองนะครับนะเพราะห้องผมเนี่ยเป็นห้องทดลองเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์มากมายหลายอย่างแล้วกันนะครับนะคือผมก็ไม่ได้ไปถามใครหรอกนะครับว่าไปพี่ปรับใช้หัวแอมอะไรหรือว่าใช้สูตรอะไรหรือใช้แบบ EQ ประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้ถามคือเราต้องลองเองบางทีนะครับเราต้องลองให้แบบ ให้รู้จริงๆและให้เราชอบจริงๆอันนั้นนะคือสิ่งที่นักดนตรีควรจะมีเลยล่ะผมว่านะ นะครับแล้วเพราะว่าผมเนี่ยปรับได้ทุกเอฟเฟกต์เลย นะครับนะทุกอย่างเห็นไหมผมใช้แค่หัวแอมอันนี้เราคุยกันแค่หัวแอมเรื่องเดียวเลยนะอันอื่นยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ เห็นไหมครับยังไม่ได้ใส่เลยนะครับเห็นนะอ่ะนี่นะครับต่อมาก็ gain switch เนี่ยผมปรับเป็น middle นะครับแล้วก็โซโล่เป็น on ไว้นะครับอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยหรือจะปรับเป็นแฟตก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะ เป็นแฟตก็หนาดีนะครับแล้วแต่ความชอบนะแล้วแต่ส่วนบุคคล <laughs> อันนี้ไม่มีขีดจำกัดนะครับอ่ะเห็นไหมประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองใส่นี่เลย delay reverb อ่ะลองใส่ นะครับ มันก็จะได้ sound ประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ลองเล่นดู ลองเล่นไปเรื่อยๆ ถ้าหากมันจมไปคุณก็ลองเปิด presence ขึ้นมาหน่อย อัดขึ้นมาหรือเพิ่มแหลมนิดๆนึง โอเค ประมาณนี้ครับผม หากมีประโยชน์แชร์กันแค่ได้เลยครับ จัดไปครับ